วิธีใช้เลื่อยพับได้ เลื่อยพับราคาหลักสิบ มองทีแรกนึกว่าอันละประมาณ100กว่าบาท หรือ200กว่าบาทนี่แหละ ที่ไหนได้อันละ46บาท มี2รุ่นให้เลือกนะครับ ความยาวใบเลื่อย39เซนกับ ความยาวใบเลื่อย66เซนนะครับ ซึ่งตัวนี้ไม่ใช่เลื่อยธรรมดานะครับ เป็นเลื่อยที่ใช้เหล็ก SK5 นะครับ ซึ่งเหนียวทนทาน ไม่เป็นสนิมนะครับ ตัวใบเลื่อยออกแบบมาเป็นพิเศษนะครับ ให้ดึงเศษขี้เลื่อยออกมาได้เร็วกว่าเลื่อยปกตินะครับ สังเกตดีๆนะครับ ที่ใบเลื่อยฟันมันจะไม่เหมือนเลื่อยธรรมดานะครับ เลื่อยธรรมดาจะเป็นหยักๆๆๆเท่ากันหมดเลย อันนี้มีตัวดึงขี้เลื่อยออกมาทำให้เลื่อยได้เร็ว แล้วก็เลื่อยได้ลื่นไม่ติดขัดนะครับ ซึ่งใบเลื่อยก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ มีรุ่นที่ซื้อแล้วแถมใบเลื่อย2อันนะครับ เป็นรุ่น99บาทกับ ตัวใหญ่เลยก็รุ่น129บาท ได้ใบเลื่อยไป3อันเลยนะครับ เดี๋ยวมาลองเลื่อยไม้หน้า3กันดูนะครับ ออกสตาร์ทมันอาจจะลำบากนิดนึงครับ ต้องหามุมดีๆ โอเค ไปกันแบบเร็วๆเลยนะครับ ตอนนี้ถ้าเป็นตัวเล็กนะครับ ตัวใบเลื่อย39เซนนะครับ ก็ราคาอยู่ที่อันละ46บาทครับ ปกติขายกันอยู่ที่299บาทนะครับ สะดวกนะครับ พกพาง่ายใส่กระเป๋าหลังได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผมพี่หนอมพุฒิพงศ์ครับ